ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะก็มาอัปเดตตัวการขุดกันนิดนึงนะครับ คือ OnezeroMiner หนึ่งจุดสองจุดห้า ออกมาแล้วนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลยอ๋อเป็นว่ามาดูที่หน้าเว็บของเขาเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยใน GitHub นะครับ ก็ OnezeroMiner หนึ่งจุดสองจุดห้า นะครับ ออกอัปเดตล่าสุดมาเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมานะ ประมาณ สามสี่ วันที่แล้วสำหรับคนที่ขุดด้วยเวอร์ชันเดิมนะครับ หนึ่งจุดสองจุดสี่ นะครับ มันจะขุดไม่ได้แล้วนะ เหมือนโปรแกรมขุดมันก็จะไม่ขุดให้นะ ก็ต้องทำการอัปเดตกันนะครับเพื่อนๆ ทีนี้มาดูในส่วนของอัปเดตที่หน้าเว็บกันนิดนึงนะครับฝนตกแรงเลยวันนี้ ตัว OnezeroMiner นะครับ หนึ่งจุดสองจุดห้า นะครับ มี change log ดังนี้คือ hash rate ต่อ efficiency นะครับ improve นะครับ ในบางการ์ดอ่าก็คือแรงขุดเพิ่มขึ้นนะ กินไฟอาจจะเท่าเดิมหรือน้อยลงนะครับ แล้วก็เพิ่มเรื่องของการ tuning ใหม่นะครับ เป็นพารามิพารามิเตอร์ที่ใส่ไปเป็นลบลบ nr นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็น option ที่เอาไว้ใส่สำหรับตัว จี พี ยู นะครับ เขาบอกว่า default เนี่ยจะเป็นค่า หนึ่ง นะครับ อยู่ให้ตลอดอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนเป็นค่า หนึ่ง ค่า สอง ก็ได้ หรือนะครับ จะใช้เป็นชุดคำสั่งลบลบ nt นะครับ ก็ให้ตัวขุดเนี่ยมันหาไอตัวค่าต่างๆเนี่ยของการ์ดแต่ละการ์ดเนี่ยให้อัตโนมัติก็ได้นะครับ ก็คือสรุปว่าตัวลบลบ nr เนี่ยอาจจะทำให้อัตรากินไฟเนี่ยมันจะสวิงหน่อยนะครับ แล้วก็มีเรื่องของตัว stale นะ stale share เนี่ยเกิดขึ้นมากขึ้นอ่าประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวเรามาลองอัปเดตกันนะ จริงๆผมอัปเดตไปแล้วแหละนะ <laughs> ก็ตัวนี้เนี่ย stale share reject อะไรพวกนี้เนี่ยมันก็เรียกว่าสูงอยู่นะ ผมก็ต้องมาตั้งใหม่นะครับ ให้ตัวตัวเครื่อง miner เนี่ย ถ้าเกิดว่าตัว accept share เนี่ยน้อยกว่า เก้าสิบสาม นะ ผมรับได้ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ถ้าเกิดต่ำกว่านี้เนี่ยให้มัน restart miner นะ พอ restart miner เสร็จมันก็จะขุดใหม่นะครับ ก็มันก็รีบ่อยนะ เนี่ยเพื่อนๆลองดูกันนะครับ สิบแปด สิบเจ็ด ชั่วโมง อันนี้ของผมที่ผมตั้งไว้เนาะ ก็มันก็มี reject เกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ ทีนี้นะครับวิธีการเปลี่ยนนะครับ ก็ให้ไปย้อนไปดูคลิปคลิปแรกสุดนะของ One Zero แล้วกันเนาะอ่าก็คือไปแก้ใน flight sheet นะครับ แก้แค่ตัวเลขนิดเดียวเองนะครับ เนี่ยกด edit เข้าไปนะครับ แล้วก็ไปแก้ตรง GitHub ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดสองจุดห้า แล้วก็ทางด้านหลังอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ เนี่ย OnezeroMiner เป็น หนึ่งจุดสองจุดห้า ตามนี้เลย ส่วนอื่นๆนะ ก็ใช้แบบเดิมได้เลยนะครับผมอ่าของผมเองก็ extra miner configuration เนี่ย ผมใส่เป็นโทษนะ ตามนี้เลยนะ ผมใส่ถ้าเกิดเป็นการ์ดรุ่นใหม่ๆ ก็ใส่ C off ไปลบสามร้อย แต่ถ้าเป็นการ์ดรุ่นเก่าหน่อยนะ ลบสามร้อยไม่ไหวก็อาจจะลบสองร้อย ลบร้อยยี่สิบ ลบร้อยสามสิบ อะไรประมาณนี้เนาะ ก็ขึ้นกับแต่ละการ์ดนะครับ แต่ว่าทั่วๆไปเนี่ยจะใช้เป็นลบสามร้อยในซีรีส์ตั้งแต่ สามพัน ขึ้นไปแล้วกันเนาะ ตัวนี้ใช้งานได้เลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ลองไปคีย์กันดูนะครับ ตัว installation ยู อาร์ แอล นะ ย้ำเตือนเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ไปโหลดนะครับ ให้ไปคีย์ตามนี้เลยเนาะ ตัวอักษรเนี่ยเหมือนกันเป๊ะนะ ไป copy ตัว ยู อาร์ แอล มาจากตัวตัวนี้นะ OnezeroMiner หนึ่งจุดสองจุดห้า อันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆดูตรงจอเนี่ย มันจะมีตัวเล็กๆอยู่ด้านล่างนะ คลิกขวาแล้วก็กด copy link ไปนะครับ copy link address นะครับ เนี่ย มันก็จะได้ตัว ยู อาร์ แอล มานะครับ เอามาใส่ในตัวตรงนี้นะ ในช่องตรงนี้นะครับ ไป copy กันมาได้เลยนะครับ ผมใช้เอกภูนะ ตอนนี้ ก็แปลงเป็น หนึ่งจุดสองจุดห้า แล้ว เท่าที่ผมรู้สึกได้นะครับ ก็คือแรงขุดนะ จากเดิมเครื่องนี้มันจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด นะครับ กินไฟประมาณเท่านี้แหละนะครับ ก็ตัวแรงขุดนะ เพิ่มขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ กินไฟเท่าๆเดิมนะครับ ก็เรียกว่า efficiency ดีขึ้นนะ ประมาณนี้นะ ก็ใครที่มีค่ายเขียวอยู่นะครับ ไปอัปเดตกันด้วยนะครับ เครื่องนี้ก็เป็น สามศูนย์หกศูนย์ ก็ได้แรงขุดอยู่ประมาณ สองจุดเก้า นะ หรือว่าประมาณ สาม กิโลเฮิรตซ์นะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็จากเมื่อก่อนเนี่ย น่าจะวิ่งอยู่ประมาณสัก สองจุดหก สองจุดเจ็ด ใกล้ๆเคียงนี้นะครับ ก็เพิ่มขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการลองใส่ชุดคำสั่งนี้กันดูนะครับเพื่อนๆ ว่าจะมีแรงขุดเพิ่มมากน้อยขนาดไหนนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวเราจะใช้ตัวลบลบ เอ็น อาร์ สอง ไปเลยนะครับ มา ก็คือเข้าไป edit ตัวเครื่องขุดนะครับ แล้วก็ไปใส่ชุดคำสั่งตรงนี้นะ เป็นลบลบลบ เอ็น อาร์ เป็นวรรคสองนะครับ แล้วก็กด apply change นะครับ อัปเดตนะ แล้วก็สร้าง ผมจะสร้างเป็นตัวขุดใหม่นะ แต่อันนี้สร้างมาแล้วนะครับ ก็ว่ากด all worker เลย อ่า ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ก็มารอดูนะ ในตัวเครื่องขุดกันนะ ว่ามันจะแรงขึ้นขนาดไหนนะครับ ตัวนี้นะ baseline ที่มันวิ่งอยู่นะครับ ก็อยู่ประมาณ เรียกว่า แปดจุดแปด หก แปดจุดแปดห้า โซนนี้นะครับ หรือแต่ละใบเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก สองจุดเก้า กว่าๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูนะว่ามันจะวิ่งไปถึง เก้า หรือเปล่านะ อ่ะ เดี๋ยวรอดู โอเค ตอนนี้นะ ก็ในหน้าจอนะครับมันก็ขึ้นว่า ซี พี ยู ศูนย์ หนึ่ง สอง อะไรพวกนี้เนาะ ก็ base เขาบอกว่า อ่า auto tuning finish นะครับ แล้วก็ base เอ็น ที is สามสิบสอง นะครับ เขาก็จูนให้นะ ว่าคือ มันอยู่ที่ สามสิบสอง นะครับ จะเป็นค่าที่ขุดแรงที่สุดนะ คิดว่างั้นนะ <laughs> ก็เดี๋ยวรอดูนะว่าการขุดมันจะไปจบตรงไหนนะครับ ผมว่าแรงขุดนะครับ ก็น่าจะได้ใกล้เคียงเดิมๆนี่แหละ อยู่ที่ แปดจุด เจ็ด กว่าๆ แปดจุดแปด แถวๆนี้นะครับ เห็นนะ ก็ไม่ได้หนีจากเดิมสักเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองไปปรับเป็นลบๆ เอ็น ที ดูนะครับผม จากค่าที่มันอ่านมาเนาะ เป็น สามสิบสอง นะ เดี๋ยวผมจะลองไปคีย์ใหม่นะครับผม ดูซิว่ามันจะต่างกันขนาดไหนนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ได้ค่าหนึ่งมาแล้วเนาะ อยู่ที่ แปดจุดเจ็ดเจ็ด นะ โดยประมาณนะครับ ก็เดี๋ยวลองแก้ตัวไฟชีตดูนิดนึงนะครับ นี่นะ ซึ่ง เปลี่ยนเป็น อันนี้ลบ เอ็น อาร์ สอง นะ อ่ะ เราลองเป็นลบ เอ็น ที สามสิบสอง ดูนะครับ กด apply ไปเลยนะครับ กดอัปเดต all worker นะครับ ลองดูกัน เครื่องขุดก็จะทำการ รีบูต ตัวขุดนะครับ พิมพ์ว่า miner อีกทีหนึ่งนะ แล้วก็ ตรวจสอบกันดูนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ดูซิว่า การขุดจะดีขนาดไหนนะครับ หรืออาจจะไม่ดีเลย <laughs> โอเค ก็น่าจะได้ประมาณนี้แหละนะครับ ผมว่า ใกล้เคียงนะ ประมาณสาม แต่ก็ไม่ถึงนะครับ ก็จริงๆ เท่าๆกับตอนที่ผมไม่ได้เซตนะ ผมว่าใกล้เคียงเลยครับ แปดจุดแปดเจ็ด แปดจุดแปดหก เนี่ยครับ ผมว่ามันน่าจะมีระบบ auto tune จูนมาให้อยู่แล้วนะครับ อันนี้คิดเอาเล่นๆนะว่า เออ มันน่าจะประมาณนั้นอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง ตัวตอนปัจจุบันตอนเนี้ยก็อืม ถามว่าแรงขึ้นไหมก็ เท่าเท่าเดิมนะ เนี่ย แปดจุดแปดหกเจ็ด นะครับ ซึ่งก็ก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็วิ่งอย่างนี้อยู่นะครับ ทั้งที่ผมไม่ได้จูนนะ เออ ก็ เรียกว่ามันน่าจะ auto tune มาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับเพื่อน ก็เอาเป็นว่าลองไปปรับปรับจูนๆกันดูนะครับ ใครมีสูตรเด็ดอะไรก็ลองเอามาโพสต์โพสต์บอกบอกกันได้นะครับ อันนี้เท่าที่ดูนะ ดูด้วยสายตาไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมปรับไปเป็นตัวไฟชีตเดิมแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ ก็ท้ายคลิปนะครับ ขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับว่าตัว OnezeroMiner นะออกเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองห้า มาแล้วนะครับ ก็ทำให้ตัว efficiency เนี่ยมันดีขึ้นนะครับ แรงขุดเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ซึ่งเขาจะมีโหมดพิเศษออกมาเป็นลบ เอ็น ที กับลบ เอ็น อาร์ ประมาณนี้เนาะ ซึ่งก็ลองไปลองใช้กันดูได้นะครับ เท่าที่แต่เท่าที่ผมทำดูในคลิปเนี่ย มันก็แทบจะไม่ค่อยต่างอะไรกันมากนะครับ เอาเป็นว่าของผมเองส่วนตัวผมก็จะไม่ได้ใช้ไอ้โหมด Google Clock อันนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ทำแล้วมันได้มากขึ้นนะครับ ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองปรับดูบ้างนะครับ โอเค คลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้ว ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง iPitch Studio แล้วก็ช่องในเครือนะครับ ทั้ง Everyday Trade ทั้งตัว พี ที Computer กันด้วยนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ไปแล้ว